อืม มีปลาไหลตัวเดียวครับ
แล้วว่าอ้อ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 เอ้ย บ่าวเด็กใต้คนเดิม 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 แล้วว่าพี่น้องเอ้ย บ่าวเด็กใต้คนเดิม บ่าวเด็กใต้คนเดิมแล้วว่าพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่าวเด็กใต้คนเดิม บ่าวเด็กใต้คนเดิมพี่น้องเอ้ย
อ่ะครับสวัสดีครับผม อ่ะครับก็สวัสดี เอฟ ซี และก็ท่านผู้ชม ที่รักทุกทุกท่านนะครับผมก็วันนี้มาพบกันอีกแล้วกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับ ก็วันนี้ผมจะพา อ่ามาดักปลาไหลกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ดักลันด้วยแล้วก็ตุ้มด้วยนะครับก็ปลาไหล อ่าบักลันทั้งหมดก็สี่กระบอก แล้วก็ตุ้มก็อีกสี่หลังสี่ลูกนะครับก็รวมทั้งหมด อ่า แปดลูกนะครับก็ลองมาวัดกันดูนะครับผมเหยื่อเดียวกันนะครับเหยื่อก็ อ่า ลูกปลาเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมลูกปลาแล้วก็ขี้ปลานิลต้มนะครับ ก็คือลูกปลาต้มนะครับลูกปลาแล้วก็หัวปลานิลขี้ปลานิลแล้วก็ปลาขาวปลาอ่า ปลา ขี้ริมนะครับก็คือเหยื่อสมลมนะครับแต่ว่าปลาทางนั้นเลยนะครับท่านท่านผู้ชมก็จะมาดักหมายเดิมนะครับหมายที่ว่าผมใส่ในป่าผักตบก็วันนี้ก็จะใส่ในป่าผักตบนะครับทั้งบักลันและก็ทั้งตุ้มนะครับสี่ลูกก็ ลองมาลุ้นกันนะครับ อ่า ลันกับตุ้ม สี่ลูกเหมือนกันอันไหนจะเด็ดกว่ากันเหยื่อเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราก็อ่าไปดักกันเลยนะครับผมไปกันเลยครับผมท่านผู้ชม เราก็จะดักตุ้มก่อนนะครับท่านผู้ชม น้ำก็แห้งลงแล้วครับท่านผู้ชม ดักก็ตั้งลงมาเลยครับผมตุ้ม แล้วก็เอาผักตบมา อ่ะป้องๆหน่อยนึงอย่าให้มันล้มนะครับท่านผู้ชม ตบมา บังๆไว้หน่อยครับ ก็ในป่าผักตบแบบนี้ก็ดักง่ายนะครับท่านผู้ชม อ่ะนั้นเสร็จแล้วก็ ใส่เหยื่อครับ ขี้ปลานิล อ่ะใส่ไปเลยครับท่านผู้ชม ใส่ไปเสร็จก็เราไม่ต้องเขย่าก็ได้นะครับเอาน้ำมัน โยดลงไป อ่ะ โอเคครับท่านผู้ชม ได้เลยครับ ไม่ต้องเยอะนะครับแล้วก็เอา ผักตบปิด รูตุ้มมันหน่อยนะครับ อ่ะ โอเค เรียบร้อยลูกแรก อ่ะโอเคครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วลูกแรก อ่ะเดี๋ยว อ่าต่อไปผมก็จะดักบักลันต่อเลยนะครับ บักลันครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเอาเหยื่อใส่ก่อนนะครับบักลัน ก็เอาใส่ไปข้างในเลยครับ อ่ะใส่ไปเลยครับผม จะใส่เยอะใส่น้อยก็อ่าแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยครับผมก็ใส่ อ่าพอกลางๆนะครับ อ่ะโอเคครับ ดักกันเลยครับ บักลันก็ แยงไว้ตรงนี้ครับท่านผู้ชม แยงแล้วก็ให้ ท้ายมัน โผล่อย่าให้มัน จมนะครับท่านผู้ชม อย่าให้ท้ายมันจมน้ำนะครับไม่นั้นมันตายครับผม โอเคครับเรียบร้อยครับผม อ่าครับก็ผมก็จะดักให้ดูแค่สองลูกนะครับตุ้มหนึ่งลูกแล้วก็กระบอกลันหนึ่งลูกนะครับก็ค่อยมาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้านะครับผมบักลันกับตุ้ม อันไหนจะเด็ดกว่ากันเหยื่อ อ่าปลารวมนะครับผมเหยื่อปลารวมต้มอะไรจะเด็ดกว่ากันรอลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าจะสุดยอดไหมครับพี่หลามนะครับผม อ่ะครับสวัสดีกันอีกรอบนะครับผม อ่ะครับก็เช้านี้ได้เวลามาลุ้น อ่าที่ผมดักปลาไหลไว้แล้วนะครับท่านผู้ชมก็คือตุ้มทั้งหมดสี่หลังแล้วก็ลันอีกสี่กระบอกนะครับอะไรจะเข้าดีกว่ากันนะครับเดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันเลยนะครับจะสุดยอดไหมครับพี่หลามไปกันเลยครับผม อ๋อไปลุ้นกันเลยนะครับท่านผู้ชม ลุ้นตุ้มกันก่อนนะครับลูกแรก นี่ครับเข้าหรือเปล่าครับผม ไม่มีนะครับแห้วครับผม ลูกแรก ต่อบักลันกันเลยครับผม ลันอยู่ตรงไหน อ๋อไหนนะครับท่านผู้ชม หาไม่เจอ อ๋อนี่ครับท่านผู้ชมลันอยู่ตรงนี้ครับ กระบอกเลข ไม่เข้าครับ แห้ว ต่อลูกต่อไปกันเลยครับผม ยกสองลูกแห้วนะครับ มาต่อกระบอกลันกันครับท่านผู้ชม เข้าหรือเปล่าครับท่านผู้ชม แห้วครับไม่ดิ้นเลยครับผม ตุ้มกันต่อครับ อืม มีปลาไหลตัวเดียวครับ นี่ครับ ตัวเล็ก ได้กับตุ้มมาหนึ่งตัวครับท่านผู้ชมตัวเล็กนิดเดียวเลยครับ ลูกที่ห้าครับผม ตุ้มนะครับ อ๋อลันครับท่านผู้ชม เข้าหรือเปล่าครับ น่าจะแห้วนะครับท่านผู้ชม อืม ไม่เข้าครับ อืม สงสัยจะไม่ได้กินปลาไหลแล้วครับท่านผู้ชมรอบนี้ กินกันต่อครับผมท่านผู้ชม ตุ้มต่อนะครับ ตุ้มลูกที่สาม อืม แหวกับผม ไม่ข้าว อืม กระบอกลันลูกสุดท้ายครับท่านผู้ชม เข้าหรือเปล่าลูกนี้ น่าจะไม่มี ไม่มีครับแห้ว อืมแห้ว อ๋อตุ้มลูกสุดท้ายท่านผู้ชม แสดงว่าไม่ได้ผลนะครับเหยื่อ ปลานิลต้ม ที่ปลานิลต้มรอบนี้ ไม่เข้าครับ ตุ้มก็แห้ว หรือว่ามันเข้าไปมันออกรู บานเลยครับ อ๋อ ก็สรุปได้ตัวเดียวนะครับผมท่านผู้ชม ได้กับตุ้ม ตัวเดียว ก็เดี๋ยวปลาไหลตัวที่ได้ก็จะปล่อยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตัวเล็ก อ่า แห้วครับผมรอบนี้ได้แค่หนึ่งตัว อ่าครับผมท่านผู้ชมก็สรุปนะครับใส่รอบ อ่าโอ้ไม่ใช่ใส่รอบนะครับท่านผู้ชมขออภัยครับพูดผิดนะครับใส่ตุ้มดักปลาไหลแล้วก็ใส่บักลันนะครับก็รอบนี้ก็คือไม่หมานนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าอ่าได้กับตุ้มหนึ่งตัวนะครับก็ถือว่าตุ้มเด็ดกว่านะครับเหยื่อปลารวมแบบนี้นะครับขี้ปลาลูกปลาขี้ปลานิลหัวปลานิลนะครับท่านผู้ชม ได้กับ ตุ้มหนึ่งตัวปลาไหลตัวเล็กนิดเดียวครับท่านผู้ชม ก็ เดี๋ยวจะปล่อยนะครับเพราะว่า ตัวมันเล็กครับท่านผู้ชมอ่ะปล่อยนะครับ ก็ อดกินปลาไหลนะครับท่านผู้ชมรอบนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าหาอยู่หากินได้บ้างไม่ได้บ้างก็ถือว่าอ่าไม่เป็นไรนะครับถ้าว่าเราได้เราก็ได้ได้ได้กินนะครับถ้าว่าไม่ได้เราก็ค่อยหาหมายแล้วก็ดักใหม่นะครับท่านผู้ชมก็แบบนี้นะครับผมหาอยู่หากินแบบพอเพียงนะครับแบบวิถีอ่าคนชนบทวิถีบ้านๆนะครับผมก็อ่า ไม่เป็นไรครับถือว่าวันนี้ไม่ได้กินปลาไหลก็เดี๋ยวรอบหน้าค่อยหาเหยื่อเด็ดๆมาดักกันใหม่ก็ ถือว่าทดลองให้ ท่านผู้ชมและก็ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับว่าบักลันกับตุ้มอะไรเด็ดกว่ากันรอบนี้ที่ผมดักก็คือได้กับตุ้มหนึ่งตัวก็ถือว่า ตุ้มเด็ดกว่านะครับส่วนบักลันไม่เข้าเลยนะครับทั้งสี่ลูก ก็บักลันก็ยังตั้งไว้ที่หมายนะครับค่อยมาหาเหยื่อมาใส่แล้วก็หาหมายใหม่ดักนะครับท่านผู้ชมอ่ะครับก็สำหรับ คลิปนี้ ก็ต้องลากันก่อนนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมด้วยนะครับและก็อย่าลืมกดติดตามและก็กดสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนนะครับก็เวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆก็จะได้รับชมคลิปก่อนใครนะครับลากันก่อนกับผมสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ สุดยอดเลยครับพี่หลามหมานหมานครับผมไม่หมานนะครับวันนี้ อดกินปลาไหลครับผมเอา ลบครับคอยว่ากันไหมรอบหน้าคอยมาดักกันไหมครับ แต่ตุ้มเก็บกลับนะครับท่านผู้ชม ส่วนบักลันไม่เป็นไร ตุ้มไม่ได้ครับเดี๋ยวหาย อ่ะกลับครับผม